สวัสดีพวก
สวัสดี เอ็งชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อว่าอุย
อุ้ยเหรออืม
เจ้าล่ะ
สกุล
ว่าแต่นายได้กินข้าวหรือเปล่า
ไอ้อุ้ย กินยังไงอ่ะไม่มีข้าวนะไม่พกข้าวมาเลย
เพราะนายมัน หอมกระหล่องกระแหล่งเหลือเกิน
เมื่อแดกควายตัวไหนเข้าไปไอ้อุ้ย เฮ้ยคำอะไรอ่ะ
ไม่ฉัน มันเป็นกรรมพันธุ์น่ะ
อืมกรรมพันธุ์อ่ะจากใครอ่ะแม่หรือพ่อเฮ้ยอย่าผลักนี่
พ่อ
อืม
นี่ไง
อุ้ย
โอ๊ยขอโทษ
หืมหืม
ขอโทษ
หืมหืมหืมทำไรไอ้อุ้ย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันขอโทษสกุล
ทีหลังอย่าทำงี้ไอ้อุ้ย
ฉันว่าเราเมืองนี้
หืม อย่าตั้งท่าได้ไหมอย่าตั้งท่าได้ไหม
นายก็หยุดตั้งท่าก่อนสิ
ฉันรอสวนอยู่นะไม่นายหยุดก่อน
นายหยุดตั้งนายหยุดก่อน
นายหยุดหยุด บอกให้หยุดไง
ฉันหยุดไม่เป็นอ่ะ
ถ้าฉันก็หยุดไม่เป็นนะฉันบอกก่อนถ้านายไม่หยุดอ่ะ ฉันพร้อมสวนนายตลอดเวลานะ
ฉันหยุดไม่ได้มันหยุดยังไง
หยุดสินายหยุด
นายหยุดก่อนไหม
ฉันจะหยุด ไอ้วีฉันบอกรอบที่หนึ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
ไอ้วีฉันบอกให้หยุด
เดี๋ยวนี้ฉันบอกให้นายหยุดไงได้ไหม
โอเคฉันหยุดก็ได้
นายหยุดก่อน
ฉันหยุดไม่ได้นะฉันหยุดไม่ได้นะ
หยุดฉันก็หยุดไม่ได้ มันหยุดยังไงน่ะ
งั้นฉันเดินห่างก่อนแล้วกันนะห่างกันคนละก้าว
ได้
ห่างคนละก้าว
โอเค
ห่างคนละก้าวเฮ้ยขยับเข้ามาไหมอ่ะขยับเข้ามาไหมขยับเข้ามาไหม
นายต่อยฉันอ๋อนายต่อยฉันทำไมอ่ะ
ขยับเข้ามาทำไมนายขยับเข้ามาเองนะ
นายต่อยฉันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ล่ะ
หุ่น
อ๋อฉันรู้ละ
อย่างนายนะฉันทุ่มรอบเดียวนายก็ล้มแล้ว
พูดดีๆนายอยากนอนตรงนี้หรือเปล่า
ฉันไม่อยากนอนแล้วว่า
ไอ้อุย
แล้วฉันว่าเราไป หาอะไรทำกันไหมอย่างเช่นงานอ่ะใช่
คนอย่างเราต้องทำงานด้วยเหรอ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำงานเราจะเอาอะไรกินอ่ะ
อ้าวข้างทางขอทานเราก็มีอาชีพอยู่แล้วแล้วเราอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยแค่เราขอทานเราก็มีเงินใช้แล้วนะไอ้อุย
เฮ้ย
อุ้ยไอ้นายไม่หยุดไง นายไม่หยุด
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ยกเลิก
ขอโทษ
อย่าจ้องอย่าจ้อง
ขอโทษ
อย่าจ้องหันหน้าไป
จะไม่ตั้งใจ
หันหน้า
ไม่ได้ตั้งใจ
หันหน้าไปดิไอ้อุ้ย
ฉันขอโทษสกุลฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้อุ้ยหันหน้าไป
โอเคไปเราดีกันแล้วเราฉันขอโทษเราจับมือกันแล้วเราต้องหาท่าทางจับมือกันก่อนนายอยากจับมือกับฉันไหม
พอใช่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  ฉันไม่อยากจับไอ้ที่มันผิวเข้มกว่าฉันว่ะโทษทีแล้วกัน
นายมันก็ดำไม่พอกับฉันนั่นแหละ
ไม่ฉันอ่อนกว่าแกนะฉันบอกไว้ก่อน
ฉันรู้แล้วฉันจะจับมือนายไงดี
ทำไงอ่ะไอ้อุ้ย
นี่ไงล่ะ
ทำไมตานายมันม่วงเลยวะเฮ้ยเป็นไรอุ้ย
เอ้ยเอ้ย ฉัน ปวดฉี่
เฮ้ยนายทำไงอ่ะอุ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดฉันหยุดไม่ได้สกุลฉันหยุดไม่ได้แป๊บหนึ่ง
งั้นนายโชคดี
อ๋อโอเค
นายหากางเกงใส่ก่อนไหมไอ้อุ้ยนายดูไม่สุภาพเท่าไหร่นะอนาจารไปหน่อยนะ
ฉันไม่มีเงินแป๊บหนึ่งฉันหยุด มันหยุดฉี่ไง
นายฉี่เหรอ นายฉี่ราดเหรออุ้ย
ช่วย ช่วยฉันหน่อย
นายกลัวฉันเหรอวะฮะ
ฉันหยุดฉี่ไม่ได้หยุดฉี่ไม่ได้
ไหน ฉี่อะไร
นายช่วยฉันหน่อย
ไม่เห็นได้เลย
ฉันหยุดฉี่ไม่ได้ สกุลช่วยฉันหน่อยดิ
ช่วยอะไรอะนายกลัวจนขาสั่นหมดแล้วนะเนี่ยนายกลัวฉันเหรอวะฮะไอ้อุ้ย
ช่วยฉันหยุดฉี่ ช่วยฉันหน่อย ฉันทำเป็นละนี่ไงล่ะ ดูนะ
เออ
โอเคฉันว่าเราไปหาเงินกันไหมอ่ะ
ไม่ไอ้อุ้ยมึงไปใส่กางเกงก่อนมึงมันอนาจารไอ้อุ้ยมึงอย่าทำตัวงี้นะ
ฉันไม่ มีเงิน
คนผิวขาวมันไม่ชอบพวกกับคนอนาจาร
โอเคไอ้พวกผิวขาว
หัดทำตัวให้มันดูดีหน่อย
ฉันว่าเราไปหาเงินกันไหมฉันมีกางเกงใส่ละ
ไหนได้ใส่กางเกงอะไรวะ
กางเกง
ถ้าพวกผิวขาวมันเห็นเรามันจะเหยียดเราซะเปล่านะใส่กางเกงไม่ดู
แล้วนายใส่กางเกงอะไรของนายล่ะ
อะ มันดูดีนะ นายใส่กางเกงดูไม่มีแบบ สกุลลุนโถนน่ะ
โถแล้วมึงล่ะเหี้ย
ฐานะเองมีหรือเปล่าวะ ไอ้วิ
ไป อู้ โอ้โหไงต่อ
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยกลางคืนแล้วเหรอ
กลางคืนแล้วสิ
สงสัยแม่งขึ้นรถไฟมาส่งเราช้าเกินไป
ไปตรงนั้นนะมีแสงสีโคตรเยอะเลยอะ สกุล
อะไรนะไอ้วิ
ตรงนั้นน่ะมีแสงเราพอไปกันไหม
ไหน ไหนอะ
ได้ไงนั่นนั่นนั่นน่ะ
แนะนำฉันไม่ดีไอ้วี ไอ้โสโครกมันบอกให้นำ
นี่ไง เฮ้ย สกุลฉันว่า
ฉันได้เสียงม้าด้วย
เราปล้นไอ้นี่ดีไหมเนี่ยมันมีตังค์แน่นอนอ่ะ
ปล้นยังไงอะ
มันมีตังค์แน่นอนเราใช้หมัดสิ
เราไม่มีอาวุธนะ อาวุธอะ
หมัด
มันจะปล้นมันยังไงอะให้มันเข้าตอกไปสักซอกก่อน
มาสิ
แล้วนายไปล็อกคอมันซะ
ได้เลย
เราเดินตามมันนี่เอ้า
อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
นายยืนขึ้นดิโง่
อย่ามีพิรุธดิ
ไอ้โสโครกมึงยืนขึ้นดิ
มามามา
มา
มามามา มามาสกุลดูดิ
เอ๊ะทำไมพวกท่านถึงแก้ผ้าน่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ พวกเราแก้ผ้ากันตรงไหน
อะไรนะ
เออกางเกงก็ใส่นายไม่เห็นเหรอ
คุณ พวกพี่ๆในอำเภอมากนะครับผม
เออด้วยความ
ครับผม
รับไม่เป็นไรนะ
ยินดี
ครับขอบคุณมากครับ เป็นวันที่ดีครับผม
เอ๊ะทำไมพวกท่านถึงแก้ผ้า
แก้ผ้ายังไงซื้อกางเกงก็ใส่อยู่ไม่เห็นเหรอ
ใช่พวกเราเพิ่งทำงานเสร็จด้วย
เออ
ได้ยินข้าหรือเปล่า
เขาได้ยิน
พวกนายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรไหมฮะ
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรครับ
เปล่าไม่มีอะไรครับพี่
ไม่มีอะไรครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีปัญหาอะไรไหมใช่
คุณ
ไม่
ไหม
ไม่ครับผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูด
ไม่ครับพี่
เมื่อกี้ใครพูด
นายผม
คุณอุยครับคุณอุยตัวอ้วนๆเนี่ยครับ
อุ้ยอะไรไม่โอ๊ย
มีปัญหาไหมล่ะ
สกุล
ไม่มีครับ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 ไม่มี
ด้วย ขอโทษ ขอโทษครับพี่
อยากไปนอนคุกสักวันหนึ่งไหม
คุณ
ไม่
ไออุยมันพูดครับไอตัวที่มันสูงๆครับตัวมันสูงๆหน่อยครับผมไม่ได้พูดครับ
เอาไปไม่โอ๊ย
อุ้ย ผมไม่ได้พูดครับโทษทีครับ
โอ้
พวกคุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมขอโทษครับ ฉันจะ
ทำไมถึงใช้ความรุนแรงเช่นนี้ล่ะครับ
ใช่ใช่
แล้วทำไมอะข้าคือกฎหมายน่ะมีปัญหาไหม
อ๋อ เราไม่มีปัญหาครับ
กฎหมายทำกันอย่างนี้เหรอครับฮะต่อย
อย่าบอก ไม่
โอ้ย
ไอ้อุ้ยอย่าไปพูดงั้นสิวะ ไม่ครับคุณอุ้ยมันอาจไม่ได้ตั้งใจพูดครับมันพูดอะไรไม่คิดครับคุณเป็นนายอำเภอใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่มีปัญหาไหมล่ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับเดินทางปลอดภัยครับคุณนายอำเภอพวกผมไม่มีปัญหาอะไร
อืม
เออฉันจะถามดีๆว่าพวกนายแก้ผ้าทำไม
ครับ พอดีผมเพิ่งทำงานเสร็จแล้วมันร้อนนะครับแล้วก็เลยมาเดินตากบรรยากาศเย็นๆนะครับไม่มีอะไรมากครับคุณนายอำเภอ
ทำงานอะไรน่ะ
พวกเราขอโทษด้วยพอดีผมก่อสร้างแถวตึกแถวนู้นนะครับนายอำเภอ
อืม
อ่าอย่าก่อปัญหาให้มากนะ
เลยตึกนี้ไปหน่อย อ๋อไม่มีปัญหาอะไรครับผม
เฮ้ยไอ้อ้วนแกชื่ออะไรน่ะ
คุณนายอำเภอ
เออ
ตอบเขาไปสิวะ
ฮะ
แกชื่ออะไร
ตอบเขาไปสิ
ชื่ออุย
นามสกุล
พูดดี
<laughs> จังโก้
อุยจังโก้ใช่ไหม
มีอะไรไหมล่ะ
ๆครับ
เออ
เฮ้ย
ไอคนนี่แหละที่มันบอกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับไม่มีอะไรครับนายอำเภอไอ้อุ้ยพูดดีๆสิ
ยังไม่จบใช่ไหม
ไม่จบแล้วครับจบแล้วครับไอ้อุ้ยพูดดีๆดิ
อ๋อ โอเค ชื่ออุยครับ
ถ้ามีปัญหากับฉันก็มาตัวตัวได้นะ
อุยจังโก้
เอาไหม
โอ้
นายอำเภอจะไหวหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดชนะแล้วได้อะไรล่ะ คุณนายอำเภอ
ก็ได้ตัดหน้าฉันที่ยังไม่พอใจอีกอะแต่ฉันถอดตาถอดชุดออกเนี่ย
นายอำเภอพูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงก็เหรอ
อ่ะ ฉันจะโกหกทำไม
ตัดจากนายอำเภอมีใช่ไหม
เนี่ย ถอดชุดแล้วก็ถอดปืนมาดวลๆดีกว่าไอ้
สักหน่อยเปล่านายอำเภอ
อ่ะได้
สกุล ตัวมันยังไม่ถึงไหล่ฉันเลย
ไปที่ จริง
อ่ะงั้นตามมา
ตบหัวเดียวแม่งก็ล้มแล้วน่ะ
ได้ เฮ้ยเงียบดิอุ้ยอย่าพูดมากมึงแพ้ขึ้นมามึงจะรับผิดชอบเปล่าเงินก็ไม่มีจ่าย
โอ้ จะแพ้มันได้ไงดูตัวมันดิ
จริง ตอกนี้ไหมนายอำเภอตอกขวาเนี่ยมืดๆดี
ไม่ได้ดิไปหลังสอนอนะ
อะ
นี่สอนอเหรอ
ทำไมต้องเข้าไปข้างในด้วยล่ะ
ติดคุกหรือเปล่า
อุ้ยผมไม่สวนให้เองหรอกอุ้ย
สบายสบายสกุลดูตัวมันดิเล็กอย่างกับหมา
จริง อุ้ย พูดดีๆดีนะอุ้ย
ไม่ได้ยินหรอกอยู่ไกลอยู่ไกลฉันไม่แพ้หรอกฉันไม่แพ้หรอกเว้ย
แล้วนายเสียท่าขึ้นมานะ โอเคโอเค ฝากด้วยแล้วกันนะอุ้ย
ได้พวก
วิโล่งด้วยอุ้ย
นั่นแหละ
ไหวใช่ไหมอุ้ย
สบายตัวคนละชั้นกันเลย
นายอำเภอ ฉันขอให้นายมีสัจจะนะนายอำเภอ
เออ ไม่ลุมนะเว้ย
รถนะ พร้อมนะอุ้ย เต็มที่นะอุ้ย เฮ้ยใจเย็นอุ้ยพร้อมหรือเปล่า
พร้อมไหมอ่ะ
มาสิ
เอาเลยเหรอ อุ้ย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 สวนอุ้ยอุ้ย
โอ้
เป็นไรเปล่า ผมขอโทษด้วยนะที่ไอ้อุยมันพูดอะไรพูดจาอะไรไม่ดีอ่ะคุณนายอำเภอ
แค่สลบ
แล้วผมต้องทำไงกับไอ้อุยเนี่ยที่มันนอนพับอยู่อย่างเงี้ย
เช็คดิมันตายหรือยัง
ท่านแบกไปที่โรงหมอเลยอ่ะ
อุ้ยได้ยินป่ะอุ้ย อุ้ย มีสติอยู่ป่ะเนี่ย
ไอ้ตะโกน
มันยังมีสติอยู่นะคุณนายอำเภอคุณจะผมต้องทำยังไงให้มันลุกขึ้นมาเนี่ย
ไอ้ตะโกน
ไอ้อุ้ยลุกขึ้นมา ว่าไง
ลุกไม่ไหว
โอ้ สงสัยตัวมันจะหนักนะนายอำเภอ
ก็แต่มันลุกไม่ไหวก็
เอาไงกับมันดีอ่ะ
พามันไปหาหมอสิ
ลากลงไปเลยอ่ะ
โอ้โหหนัก
ตัวมันก็ใหญ่
โอ้ยหนักเป็นบ้าโอ้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะนายอำเภอ โชคดีครับ
โชคดีอ่ะ
เอ้ ยภาระจริงมึงเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ หมอ
โอ้โทษทีโทษที
เชียนี่
แล้วเพื่อนเจ้าอยู่ไหนอะฮะ ข้าจับท่านดีๆเองอะ
สัตว์ เฮีย
โอ้ยตายสิหัวฟาดไหมน่ะ
<laughs> ฟาดอีก
เฮ้ยเจ้าชื่ออะไรนะ
อุ้ยครับ
แกเรียกหมอไปยัง
เรียกแล้วครับ สัตว์เดี๋ยวมันโดนกูแน่ที่นายอำเภออะรอกูก่อนนะไอ้เหี้ย
มีหมอมาไหม
<laughs> แล้วผมจะฟื้นเมื่อไหร่
จะบอกหมอให้มา
<laughs> ก็ว่าหมอจะมา
หน้าหมอมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
หมอมาดูอาการหน่อยนะ
เต็มหมดเลย
หมอดูคนไข้หน่อย
เกิดอะไรขึ้นเหรอท่าน
เขาน่าจะลื่นล้มอ่ะ
อ๋อขอ
ใช่ หัวฟาดพื้นน่ะ
อืมขอ
เอาใจเย็นนั่งก่อนท่านหมอ
เอ้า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 
นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอพวกท่านข้าขอเว้นระยะหน่อยนะพวกท่านนะ
<laughs> เหี้ยเจ้
ขอบคุณครับ
มีน้ำหรือเปล่าหมอ
เออ เชี่ย
ยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอ
อยู่ในห้องหรือเปล่าครับผมมาติดต่อหาเพื่อนผมน่ะ
เฮ้ย
ขอ
ตะโกน
อนุญาต
<laughs>
ตรวจบัตรนะท่าน
ครับ
ท่านโอลิเหรอท่าน
อุย
อ้ออุ้ยคนที่เขาตามหาสินะ
ใช่
ตามหาเรื่องอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ไปโดนอะไรมาล่ะท่านอย่าเพิ่งลุกนะท่าน
โด นเข้าที่หน้า
นั่งก่อนนั่งลงก่อน
ท่านช่วยนั่งด้วยครับ
เมาหรือ
นั่งเหรอครับ
น่าจะเมา
ช่วยนั่งด้วยครับ
ครับ
ถ้าไม่นั่งข้าจำเป็นจะต้องใช้เชือกมัดท่านนะท่าน
นั่ง ครับครับครับนั่งยังไง
เขาไม่รู้อะสิ
เฮ้ย ตะโกน สกุล
เพื่อนเจ้าไปหมดแล้ว
สกุล สกุลอะสกุล
อะไร
ไอ้เหี้ยนายเผื่อแม่งไอ้สัตว์เหี้ยเดี๋ยวก่อนรอกูก่อน
นี่แกทำอาชีพอะไรนะฮะตอนนี้
ผมเพิ่งเข้าเมืองมากับเพื่อนครับพาเพื่อนผมมาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันคิดว่ามียาอยู่ในตัวแน่เลยอะ
มัด มัด มัดมันด้วยเนี่ยไอ้สกุลมันมียา
ครับ
ไอ้สกุลมันมียา
ขอบคุณมากครับคุณหมออุ๊ย
ตะโกน
ว่าไงครับว่าท่านนายอำเภอ
ไปที่สกุลน่ะ
ผมครับ
เพื่อนท่านบอกท่านมียาท่านต้องตรวจมา
ยาอะไรครับผมไม่มีนะครับคุณนายอำเภอ
มันมียาคาเฟอีน
ไม่มีนะครับเอ้ยอุ้ยพูดอะไรอ่ะไม่มีอะไรครับท่านนายอำเภอไม่มีนะ ท่านเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
ผมว่าท่านควรมัดมันก่อนมันจะวิ่งนะมันเร็วมากเลย <laughs> ตัวเนี้ย
ไม่ ผมจะทำโทษงานก่อนครับอุ้ยไม่กล่าวหา
ท่านนั่งก่อนนะท่านสัก5 นาทีท่านถึงจะออกไปได้นะครับ
อ่าได้ ได้ครับได้ นั่งยังไงนั่งยังไง
ไปนั่งพักก่อน
นึกคิดเป็นตัวแซดอ่ะ
แซ่โอ้โหนั่งก่อนไหม
ครับผม
ท่านนายอำเภอผมเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
สกุล
ฮะก็เพื่อนท่านบอกอ่ะท่านมีอะไรหรือเปล่า ท่าน
มึงพูดอะไรฮะไอวี เมื่อกี้มึงพูดอะไร
กูกำลังออกอุบายอยู่ รอมันเผลอแล้ววิ่งไง
อ๋อ โอเค ฮะวิ่งอะไร ท่านนายอำเภอครับ
อ่า ครับผม
เขาหายดีหรือยังอ่ะนายอำเภอ
ว่าไง
อ้าวครับผม
เขาเมื่อกี้เขาคุยกับผมเขาบอกว่าเขาจะวิ่งหนีไปไหน
นู่น
เอาไอ้สัตว์
ไม่รู้อ่ะ
แกวิ่งหนีไปไหน
ไม่
อุ้ย
ใช้บอกแล้วไหน
ที่นายพูดอะไรหายดีหรือยังอ่ะ
โอเคไม่เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้วิ่งครับนายผมจะไม่
ไม่มีอะไรครับท่านนายอำเภอเขาจะไม่วิ่งครับนายอำเภอ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน ท่านปล่อยพวกเราไปดีกว่า
เชิญทำงานก่อนได้เลยครับในเมืองอาจจะเกิดเหตุวุ่นวายอะไรได้ครับ
อืม
ผมรอกันในนี้แหละครับ
ครับผมไม่ต้องห่วงพวกผมหรอกครับไม่ไปไหนหรอกครับ พวกผมไม่ใช่พวกชอบหนี
ฉันไปรอข้างนอกแล้วกันน่ะ
ใช่โชคดีครับท่านนายอำเภอ
ได้เชิญครับผมครับผมสกุล ประตูหลังไม่
เขาจะไม่เดินออกไปเลยเขาจะเดินไม่ออกไป
ประตูหลังไม่ได้ล็อกประตูหลังไม่ได้ล็อก
ไม่ล็อกเขียนเปิดเข้ามาไม่ได้ประตูหลังอะ
มันต้องออกทางนี้พร้อมกันนะ
หรอ
พร้อมกันนะ
ไม่พร้อมอะไร มึงพร้อมอะไรรอนายอำเภอไปก่อน
พร้อมกันนะ หนึ่ง
ท่านนายอำเภอครับปิดประตูด้วยครับ
เดี๋ยว มึง
ไม่
หยุดขายคนเองได้ไหม
มีอะไรใจร้อน ไม่แล้วมึงจะคิดหนีต่อหน้านายอำเภอเลยนะ
ประตูนี้ไม่ล็อก
มึงรอไปเช็คก่อนเดี๋ยวกูเดินเฝ้าให้ไปเช็คก่อน
ได้ มึงห้ามมึงจะขายกูหรือเปล่า
ไม่เช็ค
โอเค
เดินไปเปิดดูเปิดไหม
ไม่ล็อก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 
ไม่ล็อกเคียมันล็อกเมื่อกี้มึงไปไขดูแล้วไม่ใช่หรอ
สวัสดีครับนายอำเภอ
สวัสดีครับนายอำเภอ
ไอ้แกซุบซิบอะไรกันเนี่ย
ไม่ครับคุยสัพพะเหระครับว่าพรุ่งนี้ผมมีงานเวรเมื่อไหร่ครับก่อสร้าง
ครับ อืม ครับผม
ในเมืองใช่ผมต้องไปทำงานต่อ
อ๋อ แต่ตอนแรก เพื่อนท่านบอกไม่ได้ก่อสร้างนะ
ฮะ คุยทำงานอะไรอ่ะฉันทำงานก่อสร้างนะ
มันทำก่อสร้างมาก่อนจะมาขายยาครับ <laughs> ผม
ไม่ขายยาอะไรเขาหายดีหรือเปล่าครับเขาพูดอะไรเพ้อเจ้อไปเรื่อยเลยครับเนี่ยคุณนายอำเภอ
แต่หมอเขาไม่รับนะเนี่ยเขาโอเคหรือเปล่า
ใช่ครับเราไม่ได้ส่งให้หมอครับเราส่งให้โจรครับผม
เขาหายดีหรือเปล่า
ถ้าอะไรนะ
ให้หมอเขามาตรวจเขาหน่อยไหม
ผมเป็นเจ้ามือลูกมือส่วนไอเนี่ยหัวหน้า
อ่ะไปว่านายอำเภออย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่สกุล
ผมว่าเขากล่าวหาไปทั่วแล้วนะนายอำเภอตรวจดูเขาสักหน่อยไหม
ตรวจดูทั้งสองคนเลยอะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะนายอำเภอ
ไอ้เบาหนึ่งสองสามไอ้เบาไปล็อก ล็อกมันล็อก มันล็อก
โว้ว
ล็อก
ไม่มีอะไรจริงๆผมบอกแล้วนายอำเภอ
ประตูมันล็อก
เฮ้ยฉันเห็นว่ามันมีฟินอยู่คนละแพ็คอะ
ฮะ
ผมไม่มีจริงๆนะ
ไม่มี
นายอำเภอ
อู้
ใช่ไหมจ๊ะ
ยัดยาหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยยังไงเนี่ยฮะ
นี่แกไปทำฝิ่นมานะฮะ
ฮะ
ผมไม่มีจริงๆท่าน
ผมไม่มีนะยัดยาอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะใครยัดอะ
อุ้ย นายอำเภอนายทำอะไรพวกเราอะ
นะ
ไม่มีไม่จะมีเลย
แย่งข้ามาได้สิข้าให้
พวกเราไม่มีจริงๆ
ข้าเป็นกลางอยู่แล้ว
โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ
นะ
ฮะ
อย่า
โกรธแล้วนะเฮ้ย
อุ้ยอย่า
เฮ้ยโอ้ย
เงียบไปได้เลยอะเอาล่ะฉัน จะปล่อยพวกแกไปละจะไปไหนก็ไปอะ
ครับท่าน ครับท่าน
แกรีบออกไปซะใส่หัวออกไปซะ
ได้ครับท่าน
นะครับผมครับ
ขอตัวก่อนครับท่าน
ครับ ไอ้กุล
ไม่เงียบก่อนเราจะทำยังไงกับแม่เนี่ยแม่งยัดยาเราทั้งที่เราไม่ทำอะไรผิดเลย
เธอแม่งเอ้ย
แล้ว
สะทุน
ไอ้อุยมึงพูดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย มึงพูดอะไร ฮะ ต่อยไม่ได้มึงพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงพูดอะไร
โอ้ย โอ้ยไม่ก็
ฮะ
ฉันคิดว่าถ้าเกิดพูดความจริงมันจะปล่อยพวกเราไปไง
ความจริงอะไร ขายยาอะไร